เควิธี test นะครับสำหรับรถ เครื่อง เอ็น ห้าสิบสอง เอฟ สิบ ห้าสองสาม กับ เอฟ ศูนย์สอง เจ็ดสามศูนย์ นะครับว่าแรงดันน้ำมันเครื่องมีปัญหาจริงไหม ก็คือเปิดแล้วก็ดูเลยแรงดันน้ำมันเครื่องณเครื่องยนต์ปัจจุบัน กับ ที่มัน request ก็คือ set point ว่า สอง ค่าเนี้ย ต้องไปด้วยกัน ถ้ามันไปด้วยกันก็แสดงว่าไม่มีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ถ้า มัน request สูงแต่ว่าแรงดันในเครื่องไม่ยอมไป ก็แสดงว่า ตัวกล่องเครื่องยนต์นะครับมีปัญหาก็ test ง่ายๆก็คือเปิดเนี่ยแหละ แล้วก็ดูเลยค่าสองค่านี้แล้วก็ดูตอน kick down นะครับ ตอน kick down แรงดันที่มัน request อ่ะจะสูงประมาณ ห้าถึงหก บาร์ ถ้าเซ็นเซอร์ แรงดันน้ำมันเครื่องทำงานนะครับ มันก็จะขึ้นไปด้วย เดี๋ยวรอรถโล่งนิดนึง เดี๋ยวจะ kick down ให้ อันนี้ขับ ชิวๆหวานเย็นระบบก็ request ปกติประมาณ สาม บาร์ สี่ บาร์ แต่เดี๋ยวดูตอน kick down พอ kick down ปุ๊บแรงดันต้องสูงขึ้น แรงดันน้ำมันเครื่องต้อง request สูงขึ้น นี่ห้าแล้ว เนี่ยห้าบาร์ อ่ะ โอเค แล้วพอถอนคันเร่งปุ๊บเนี่ยก็ลงแล้ว request ไม่ต้องสูงมาก เดี๋ยวลองใหม่อีกที ถ้าเรา kick down ปุ๊บ ระบบ request ก็จะอยู่ประมาณ ห้า บาร์ แล้วก็แรงดันน้ำมันเครื่องก็ต้องขึ้นมาด้วย ปุ๊บ กด kick down ห้า บาร์ ถ้าอย่างเงี้ยจบเลย ซ่อมเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างไม่มีปัญหา วิธี test ก็ประมาณนี้เลยครับ ก็ เอาไป test ดู